วันนี้เราจะมาเล่นกับแมวกันนะครับ นี่คือกิจกรรมของผมกับมันนี่ที่เล่นกันก่อนนอนนะครับ เราจะเขี่ยเขี่ยมือกันทุกวัน จะมีมุมที่เราคอยเล่นคอยแอบเขี่ยกันแบบนี้ ลองดูดิ น้องก็จะมีลีลาหลบซ้ายหลบขวา คอยใช้มือข่วนผมนะฮะ แล้วพอรู้สึกไม่โอเค ก็ไปกัดเหล็กกัดบันไดเล่น ดูสิ อย่างจังหวะเมื่อกี้ ก็น่าจะไปกระแทกกับเหล็กดังเป้งเลย มันนี่เอ้ย น้องแมวเป็นสัตว์ชอบซุ่มนะครับ เวลามันจะจู่โจมมันจะแอบก่อน แล้วก็ใช้สายตาเนี่ยโผล่มาข้างนึง แล้วก็เขี่ยเพื่อดักทำร้ายเหยื่อของมันนะครับ มันจะเขี่ยและตะปบอย่างสะใจ แล้วก็ดึงมากัดอย่างสะสม น้องชอบมากในการแทะมือ แทะอยู่นั่นน่ะ กัดอยู่นั่น คงรู้สึกว่ามือเรามันเหมือนเล็บแมวมั้ง พอเราใช้มือหลอกล่อมัน มันก็ตบอย่างโหดร้ายทารุณมาก มันง้างแบบสุดแรงเกิดแล้วก็ตบ ไม่รู้ว่ามันจะกลัวเราเจ็บบ้างไหม แต่คงไม่หรอก มันง้างสุดแรงขนาดนี้ พอเราไม่เล่นกับมัน มันก็เดินงุ่นง่าม เดินวนไปวนมา ร้องแง้ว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  จนเราต้องมาเล่นกับมันต่อ มันไม่ยอมให้เราทำอะไรเลยเนี่ย ต้องมาเล่นกับมันตลอด แล้วมันก็เล่นเจ็บอ่ะ แล้วพอเราไม่เล่นกับมัน มันก็จะไปหาของ มันจะไปเขี่ยของให้หล่น ไม่ว่าจะเป็นพวกของอะไรเล็กๆบนโต๊ะเครื่องแป้ง มันจะตบให้ร่วง หรือว่ากระปุกยา หรืออะไรก็ตาม แก้วนงแก้วน้ำ มันปัดร่วงหมด เพื่อให้เราได้เดินมาหามัน ซึ่งเวลาตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าแล้ว ผมจะเดินไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่ข้างหลังมัน มันคอยดัก มันไม่ยอมให้ผมไปอาบน้ำ แล้วผมจะนอนยังไง ผมจะได้เวลานอนตอนไหน เพราะว่ามันชวนผมเล่น มันเล่นไม่เลิกเลย มันคอยตะปบ มันจับมือ มันกัดมือผม ผมจะทำยังไงดี กับมันนี่ มันนี่เอ้ย เอาล่ะ ไหนๆ มันก็ชวนเล่นแล้ว เราจะเล่นกับมันทั้งคืนเลย เล่นยันเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ มาสิ ใครจะนอนก่อนกัน ใครจะไม่ไหว เอาสิ มาที่มันนี่ เราไม่ยอมหรอก อยากเล่นก็เล่น มาเล่นกัน อย่าเล่นกันเลย เร็วๆ ตะปบใช่ไหม มาดิ ตะปบมาดิ มาดิ เอาสิ เห็นไหม เหนื่อยละสิ ทำมาหลบตรงมุมเสาอะ มาเล่นกันต่อดิ มันนี่ มาอีกดิ มาอีกดิ